แม่นถูกมาตั้งแต่พุ่นฮอดพีเลยตัวนี้
ครับครับแม่นถึงมาเรื่อยๆนะครับแต่สองหาบางหันก็ถึงทั้งล่างทั้งบนนี่แหละ
อืม คนหมดบ้านเฮานี่ได้โชคนำ
บ่ผู้ผู้ผู้ซื้อก็ถืออยู่ดอกจังว่าพอหลานเคยเพิ่นนี่เพิ่นว่าได้หลายบาทอยู่เพิ่นสิแต่พวกอันอาตมาก็บ่ฮู้นะอาตมาก็บ่
ครับ ครับ ได้ยินผู้ใหญ่บ้านว่าได้ ได้ยินผู้ใหญ่บ้านว่าได้หลักแสนอยู่
ก็สิแม่นอยู่ติเพิ่นอันได้เท่าใดอาตมาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ ครับแล้วแล้วเป็นไปเป็นมาจั่งใดครับก่อนที่เพิ่นสิเสียคือว่าเพิ่นได้เพ้อนี่เพิ่นเว้าออกมาจากปากเลยคือจั่งใดครับ
ครับครับเว้าออกมาจากปากเลยนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นมัสการครับพระอาจารย์
อ่าเจริญพรนะโยม
ครับผมเป็นจั่งใดน้อได้ยินข่าวว่าพระครูเจ้าอาวาสอยู่วัดเพิ่นเสีย ก่อนเพิ่นสิเสียนี่เพิ่นได้มีปาฏิหาริย์อิหยังบ่จังว่างวดก่อนก็ได้หาๆนำเพิ่นอยู่
ครับอันว่าเพิ่นหาหารเนี่ยเพิ่นนั่นมือเพิ่นเป็นที่แรกนะได้ไปโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ที่นะแต่ว่าเราเพ้ออยู่อั่นยังว่าแปดห้าหกหรือจังไหนพุ่นเนี่ยผมประมาณนี้แหละ
ก่อนเลาสิเสียน่ะ
ครับเราเพ้อนะ
เลาเพ้อเว้าออกมาน่ะ
เราเพ้อเว้าออกมา
แปดห้าหก
แปดห้า ครับ
ในงวดของวันที่สิบหกมีนานี่
แม่นแม่นครับ
ตอนนั้นพระอาจารย์ก็ได้ไปดูแล
ครับครับผมก็อยู่หั่นล่ะ
ไปเฝ้า
ครับ
ครับ
ผมก็ดูแลอยู่
อืมเพิ่นก็เฒ่าเติบอยู่เดะเนาะ
เราก็ได้ห้าสิบห้าปีครับ
อืม
เราก็ได้ยังว่ามันออกออกอายุเราพร้อมแล้วก็
งวดก่อนนี่ออกอายุไปแล้ว
แม่น
แต่งวดนี้
สิบเอ็ดก็แม่นได้แล้วเกิดพศสิบเอ็ด
บอกคุณแม่นถูกมาตั้งแต่พุ่นฮอดพีเลยตัวนี้
ครับครับแม่นถึงมาเรื่อยๆนะครับแต่สองหาบางหันก็ถึงทั้งล่างทั้งบนนี่แหละ
อืม คนหมดบ้านเฮานี่ได้โชคนำ
บ่ผู้ผู้ผู้ซื้อก็ถืออยู่ดอกจังว่าพอหลานเคยเพิ่นนี่เพิ่นว่าได้หลายบาทอยู่เพิ่นสิแต่พวกอันอาตมาก็บ่ฮู้นะอาตมาก็บ่
ครับ ครับ ได้ยินผู้ใหญ่บ้านว่าได้ ได้ยินผู้ใหญ่บ้านว่าได้หลักแสนอยู่
ก็สิแม่นอยู่ติเพิ่นอันได้เท่าใดอาตมาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ ครับแล้วแล้วเป็นไปเป็นมาจั่งใดครับก่อนที่เพิ่นสิเสียคือว่าเพิ่นได้เพ้อนี่เพิ่นเว้าออกมาจากปากเลยคือจั่งใดครับ
ครับครับเว้าออกมาจากปากเลยนะ
อืมคล้ายๆละเมอเว้าออกมานี่
ครับละเมอแล้วสิเราก็เสลียกเสล้นล่ะเนาะ
ครับ คือคนก็สิวายชนม์กำลังสิมรณะเนาะ
เออครับช่วง บ้านเฮาก็เอิ้นสาวขี่ช้างเหี่ยวนะแบบเราก็เอาหำมาโดมเอาหยังมาเลี้ยงสินะ
อื ม โอ้
เราเพ้อแล้วนะเราเพ้อแล้วเมื่อเจอแล้วสินะ
ครับคือ คือคนสิหมดแล้วเนาะ
ครับครับคนสิเบิด
คล้ายๆวรปูดวรปูดสิออกแล้วประมาณนั้นเนาะคือประมาณนั้น
แม่นแม่น
เหลือแต่เมืองใจ
ก็สิแม่นอยู่จังซั่นล่ะ
ครับต
อาตมาก็บ่ค่อยฮู้ปานใดจังซี่ก็ได้
เอาแล้วแล้วเพิ่นมรณภาพอั่นประชุมเพลิงไปแล้ว ตัวเลขโลงของเจ้าอาวาสเพิ่นเป็นตัวเลขตัวใดจำได้บ่ฝาโลงแหม
ฝาโลงน่ะหนึ่งศูนย์สามครับหนึ่งศูนย์สามแท้แน่นอนแล้วอาตมาก็เห็นกับตาเลยนะ
เลข อืมเห็นกับตาเลย
ครับ
หนึ่ง
<coughs> หมายเลขนี่เห็นกับตาอยู่
เลขฝาโลงนี่หนึ่งศูนย์สาม
ครับ
โอ้สาธุสาธุเด้อ
หนึ่งศูนย์สาม
เลขเพ้อตัวใดก็ครับอีกเทื่อหนึงเนี่ย
แปดห้าหกแล้วล่ะ
แปดห้าหก
แม่น
โอ้นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ พระอาจารย์เพิ่นก็ได้มาบอกแนวทางนะครับ ว่าเจ้าคณะโอ้เจ้าอำเภอโอ้เจ้าหยังก็อาจารย์ครับ
อาตมาก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าได้ยินอ่าเว้าเพิ่น <coughs> เว้าเจ้าอาวาสว่า
เจ้าวาด ครับ อ่าเจ้าอาวาสที่เพิ่นละสังขารไปเมื่อกี้เพิ่นได้ก่อนที่เพิ่นสิละสังขารเนาะ
ครับ แม่นแม่นแม่นเพิ่น ครับแม่นอยู่
เพิ่นสิมรณภาพนั่น
แม่นแม่นก่อนเพิ่นสิมรณภาพเพิ่นเลยเพ้อไปนะ
เพิ่นก็ ครับเพิ่นไปบอกมาตัวนี้
<coughs> อันนี้ก็บ่แม่นว่าบอกเลขดอกเนาะเพิ่นว่าจังซั่นก็เลยเว้าให้โยมฟังจังซั่นจังซี่นะ
ครับผม ครับอ่าถ้าถ้าว่าชอบก็เอาไปพิจารณาเนาะ
ครับครับครับ
เอาไปเป็นแนวทางอืมเป็นแนวทาง
แม่นก็เลย เอ่อยูทูบเบอร์มาถามอาตมาอาตมาก็เลยว่าเว้าเรื่องของเพิ่นเนาะ
ครับแม่น
เนี่ยเพิ่นว่าจังซั่นก็เลยว่าไปจังซั่นนะบ่ได้ตั๋ว
ครับ ครับ อืม
บ่ได้หลอกจังซี่นะก็บ่แม่นว่าบอกเลขดอก
ครับ แต่แต่เพิ่นก็ให้โชคมาตั้งแต่ประมาณจักงวดนะครับ
มาตลอดเด้ล่ะวัดนี้มาตลอดเด้
ครับ
ตั้งแต่ฉลองโบสถ์ก็มาเด้
อื
อืม
ม
ฉลองโบสถ์ตั้งแต่เอ่อเริ่มวันที่ห้าฮอดวันที่แปดมันก็ออกห้าแปดเด้โยม
ครับ
บ่แม่นว่าเล่น
ถูกมาเรื่อยๆ
<laughs> ก็ถือมาเรื่อยๆในวัดเนี่ย
อืม
เอ้ย
อืม
แม่ออกมาจากกัน
ครับ
แขนดงมาจากกันอิหยังก็ทางบุรีรัมย์พุ่นละเออแขนดงล่ะเพิ่นว่ามาแขนดงเพิ่น
ครับ ครับ
เพิ่นมานี่เพิ่นมาทำบุญเลขเพิ่นว่าเพิ่นถือเลข
อืม
เพิ่นบอกแม่นอยู่ตัว
เป็นเป็นภูมิวัดเป็นภูมิของปู่หยังเนาะ
ผมว่าในของปู่สมเด็จดำนั่นแหละ
ปู่สมเด็จดำ
ครับสมเด็จดำนี่ปู่สมเด็จดำนี่แหละเอาอาจารย์วาดไปมีคนฝันอยู่
เพราะเพราะ อืมปู่เอาเจ้าอาวาสผู้ดูแลนี่ไปอยู่นำ
เออแสนน่ะเพิ่นฝันมื้อเพิ่นตายนั่นแหละ
ครับ
เช้าก่อนเพิ่นสิตายนี่เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็มาเว้าให้อาตมาฟังว่า
ครับ ครับ
เอาแล้วบ่ผมมื้อนี้ดอกเพิ่นว่าจังซี่นะแสนน่ะ
ครับ
ผมฝันเห็นปู่สมเด็จดำหิ้วคอไปแต่เมื่อคืนนี้ว่าจังซี่
อืม
เอ่ออาตมาก็ฝันอยู่ดอกก็ฝันแปลกๆอยู่ก็ว่าเออมันก็สิบ่รอดอีหลีแหละผมก็เลยคิดว่าจังซี่นะแต่ว่าก็เฮาก็บ่นั่นเนาะอันความฝันนี่ก็ได้
แสดง ครับ ครับ
แต่ว่าแสนเพิ่นก็มาวางซั่นอีหลีแหละแต่ก่อนเพิ่นสิตายนะแต่มื้อเดียวกันนี่แหละมื้อเพิ่นสิตายนี่แหละเพิ่นก็เว้าจังซี่แหละ
เว้า ครับ อืมก่อนเพิ่นสิละสังขารมรณภาพเนาะ
แม่นเพิ่นก็ว่าสมเด็จดำเอาไปอยู่นำแล้วว่าจังซี่แหละเพิ่นบอกกันนะ
เพิ่น ขอขอถามหน่อยครับอาจารย์ คือคือได้เอิ้นตั้งชื่อสมเด็จดำเพิ่นมีที่ไปที่มาบ่ครับหม้องนี้
โอ้ที่ไปที่มานี่
พอทราบบ่ครับผมที่ได้มาตั้ง
ผมก็บ่ฮู้ดอกว่าได้ยินแต่ว่าเพิ่น
ครับ คร่าวๆ
เพิ่นชื่อจังซั่นติหือพ่อเพิ่นชื่อสมเด็จดำจังซี่นะฮะแต่ว่าเพิ่นนึงตายย้อนมือนะไฟไหม้
อืม ชื่อปู่ อ๋อมีเรื่องมีราว
แม่นแม่นมีเรื่องมีราว
บ่แม่นว่า ครับบ่แม่นว่า
สมัยก่อนนี่เพิ่นพระมีแต่พระเฮ็ดมือเด้
โอ้พระบั้งไฟพระเฮ็ดมือพระอันนี้นะ
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
อืมเพิ่นก็ได้
เพิ่นก็เล่ามาจังซั่นน่ะอาตมาก็บ่เห็นหรอกแต่ว่าเพิ่นเล่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ครับ เลยได้ เลยได้เฮ็ดอนุสรณ์สถานให้เป็นสมเด็จดำ
แม่นแม่น
อืม
เพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะว่าไฟไหม้ว่ามือ ไฟไหม้มือแล้วก็มาลวกเราตายจังซี่นะ
โอ
ม้ รณะไปจังซี่นะ เพิ่นก็
มีคนมาขอโชคขอพรเพิ่นเคยปรากฏให้แหน่บ่คือจะให้ผู้ประสบความสำเร็จ
โอ้โยมก็ว่า โยมว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้ขอหยังก็ได้เบิด
ครับ ครับ
อันส่วนอันจังที่เพิ่นมาเว้าเด้อันอาตมาก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นก็มาเว้าให้ฟังนะโยมโยมแม่เพิ่นมาเว้าให้ฟังว่า
ครับ ฟังต่อกัน ครับ
ก่อนเพิ่นสินั่นเพิ่นฝันเพิ่นมาไหว้แล้ว
ครับ
เพิ่นมาไหว้กลางเว้นโอ้กลางคืนมาเพิ่นไปนอนฝันว่า มีโยมสองคนนั่นแม่หญิงดอกไปกอดขาว่าขอส่วนกุศลนำเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นเลยมาถวาย
ครับ
มาถวายผ้าไก่ให้สามไก่
ครับ
เมื่อนั้นอาตมาก็ได้รับอยู่เพิ่นมาน่ะเพิ่นก็เว้าให้ฟังซี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ถือมาเรื่อยๆ
อืม โอ
แต่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของรีสอร์ท
้ ครับ
ตั้งแต่มาไหว้หลวงปู่นี่ รู้สึกว่าแขกมากขึ้นแล้วว่า
อืม มาขอมาขอ
เอ่อหลวงตาเพิ่นน่ะแล้วว่านะที่เพิ่นเว้าเนาะ
ครับ
อันโยมมันแม่น่ะเพิ่นเว้าว่า ดีขึ้นดีอีหลีเพิ่นน่ะเพิ่นก็ยอมรับอยู่ดอกว่า ดีเลยจนว่าเพิ่นได้มาทานผ้าไก่ให้สามไก่ ซี่นะ
ครับ
ก็สิแม่นบ่โยมยังค่อยมา <laughs> อันอาตมาก็บ่ค่อยฮู้นะ
เอาย้ำอีกทีหนึงนะครับผมเพื่อพี่เพื่อน้องเพิ่นสิได้เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเลขฝาโลงตัวใดก็ครับ
หนึ่งศูนย์สามครับ
เลขก่อนที่เจ้าอาวาสเพิ่นจะละสังขารอันนี้ไปนี่ตอนที่เพิ่นสิเสียนี่เพิ่นก็ อันนี้เนาะมรณภาพแปดห้าหก
แปดห้าหก แม่นครับ
ครับผมสะดุ้งเว้ามาเลย
แม่นครับ
แปดห้าหก
แม่น
สามโตเลย
แม่น
โอ้อ่ะตามนั้นเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับตัวเลขก็จังที่อาจารย์เพิ่นบอกนะครับเลขฝาโลงแล้วก็เลขที่เจ้าอาวาสผู้เพิ่นเสียไปเมื่อกี้นะครับเพิ่นละสังขารนะครับมรณภาพไปเพิ่นก่อนที่เพิ่นสิสิ้นเนาะนะครับ
แม่นแม่น
สิอันนี้เพิ่นก็ได้สะดุ้งขึ้นก่อนบอกตัวนี้ครับผมพี่น้องก็ ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเมืองครับผม
เพิ่นเพ้อจังซี่ดอกเพิ่นบ่ได้บอกเลขหรอก
ครับ เพิ่นเพ้อเป็นตัวเลขเลยละว่าไงนะ
เพิ่น แม่นเพิ่นเพิ่นเพ้อเป็นตัวเลขจังซี่นะ
ครับครับ เพิ่นเว้าเรื่องเลขเพิ่นบ่ได้ว่าสิบอกเลขแต่เพิ่นเว้าเป็นตัวเลข
แม่น แม่นแม่นเพิ่นเว้าแบบแบบเป็นตัวเลขจังซี่นะก็เลย
ครับ ครับพระอาจารย์ก็เลยได้มาถ่ายทอดคำเว้าตัวนั้นมาให้
แม่นแม่นแม่น
เพื่อสิเป็นแนวทางเนาะ
แม่น
ครับถ้าใดพี่น้องเฮาท่านใดถ้ามีโชคนำเพิ่นก็สามารถจะมาเนี่ยเนาะได้เด้อนะครับมากราบมาไหว้มาขอโชคขอพรได้อยู่บ้านหยังวัดหยังเนาะครับนี่
บ้านอีเม็งครับบ้านอีเม็งวัดสุคันธารมนะ
อำตำบลหยังเนาะครับ
ตำบลแดงใหญ่ อำเภอบ้านใหม่
ครับบ้านไม้ชัยพจน์บุรีรัมย์เฮานี่เนาะ
ครับจังหวัดบุรีรัมย์เฮานี่แหละ
ครับผมก็จะได้กลับมากราบมาขอโชคขอพรนะครับพระเจ้าพระองค์ดำเฮาบ่เขาสิเพิ่น
สมเด็จดำครับ
สมเด็จดำนะครับได้นะครับผู้ใดที่มีได้ยินพ่อผู้ใหญ่เพิ่นว่าผู้ใดมีโฉนดขายยากขายบ่ดีขายบ่ได้ก็ให้มาถ่ายเอกสารมามาขอมากล่าวได้
ได้ได้ครับได้ได้ขอขายขอเฮ็ดหยังได้เบิดแหละครับ
นะครับผม ครับ
ว่าแต่อธิษฐาน
อืม
ขอได้สุอย่างบนได้บนบานได้สุอย่างนะครับ
ครับผมจะได้ก็ จะได้ก็ขออนุญาตกราบลาเด้อครับอาจารย์ครับผมจะได้เดินทางต่อกันครับผมนะครับ
ครับเจริญพรนะโยม
ครับสาธุกราบนมัสการลาครับ
ครับ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ